ที่นี่มีแต่ชาวประมง อันนี้ต้อง ต้องอยากให้ปรบมือดังๆให้กับคนที่ยืนข้างบนด้วยนะครับ เรียนตามตรงเลยว่าชีวิตผมเนี่ยไม่เคยมีความรู้เรื่องประมงเลย เพราะว่าไม่เคยอยู่ในพื้นที่ที่เป็น เป็นทะเลแบบนี้นะครับ มาอยู่บางสะพานน้อยแค่ สิบเอ็ด เดือนนะครับ แต่ก็ไม่มีความรู้เรื่องเรื่องเกี่ยวกับการทำประมง หรือความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของชาวประมงมากนักนะครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะได้ไปร่วมกิจกรรมกับประมงพื้นบ้านของกลุ่มพี่ลง นะครับ ที่เราไปทิ้งซังบ้างนะครับ ไป อะไรอ่ะ ดูแลเรื่องชายทะเลบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองก็ได้มีโอกาสติดตามข่าวของกลุ่มประมงเนี่ยจากทาง Facebook ของเพื่อนๆที่รู้จักกันนะครับ บอกตรงๆเลยว่าผมชื่นชม การทำงานแล้วก็การรวมกลุ่ม นะครับของสมาคมประมงที่ สามารถนะครับ ทำให้ประมงพื้นบ้านกับประมงพาณิชย์นะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้เนี่ยผมว่าที่ไหนไม่มีแล้ว
บางครั้งฉันแอบเห็น เห็นเธอเดินควงใคร มันเหมือนมีมีดกรีดใจ ตัวเธอใช่ไหมตัวเรา ฉันเลยต้องถามถามเธอบอกเธอตลอดเวลานะเออที่เธอบอกกับฉัน ต้องมีบลันดองชุ่มใจ นักดนตรีกีตาร์เช้าเช้าจะดังลงไปสู่แดนดีลำไรรบกวนหรือไทยสหายสุราไปเล็กไปไหมพี่ ขอบคุณครับ พี่ชาตินะครับประธานกลุ่มปากคลองบ้านอยู่ครับขอบคุณมากครับ พี่พี่ แล้วก็นี้ กับมือดีลังกา หน้าโลโกสะโพกก็ขาย ต้องของบ้านท้ายแล้วเธอร้องไอ้ยาไอ้ยาลังกาไอ้ยาลังกาที่ใครไม่รู้แล้วดูสวยเป็นบา มาเห็นเดินชู ใจ อยาก กายา ได้เป็นเมียไม่เสียทีเกิดมาอยากควรมันน่าแต่ว่า ไม่ ตอนที่ ได้แต่ยืนมอง